เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เองแต่ว่าเราอาจจะชวนอดีต สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาพูดคุยกันดีกว่านะครับตอนนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้อยู่ในสายท่านก็บอกออกตัวนะว่าก็ไม่อยากจะพูดถึงอดีตพรรคมากนักนะแต่ว่าใจจริงท่านก็อยากจะกลับไปสวัสดีครับคุณนิพิฏฐ์นะครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ คุณนิพิฏฐ์
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณนิพิฏฐ์ถามเรื่องที่โพสต์ บนโซเชียลวันนี้หน่อยนะครับบอกว่ามีการแสดงเจตจำนงว่าอยากจะกลับไปช่วยเหลือพรรคนะฮะแต่ว่า
อืม
ไม่ไม่แน่ใจว่ามีข้อแม้หรือไม่ว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่จะต้องเป็นคุณอภิสิทธิ์เท่านั้นหรือเปล่าครับ
คือ หัวหน้าพรรคท่านอื่นที่มีข่าวนะครับเออคือว่าที่หัวหน้าพรรคว่าที่ผู้สมัครท่านอื่นเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่ค่อยสนิทกับท่านเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากับท่าน อภิสิทธิ์ผมเคยทำงานกับท่านตอนท่านเป็นหัวหน้าพรรคนี่ผมเป็น
ครับ
รองหัวหน้าพรรคมาตลอดนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของท่านด้วยนะครับก็
ครับ
อืม
ก็สะดวกใจที่จะร่วมทำงาน กับท่านมากกว่าครับ
เอ๊ะ เมื่อกี้คุณนิพิฏฐ์บอกว่า เอ่อ หัวหน้าพรรคท่านอื่นๆไม่สนิท คือตอนนี้ดิฉันเห็นมีชื่อของเสี่ยอ้ายนะ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ แล้วชื่ออื่นนี่มี มีชื่อไหนอีกไหมคะ แสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งสิ
เซไอ เซไอผมก็เพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นะครับผมคิดว่าท่าน
ค่ะ
ท่านเสียชีวิตไปแล้วซะด้วยซ้ำนะอยู่ๆชื่อท่านโผล่มายังไงเนี่ยผม
โอ๊ย ยังยังมีชีวิตอยู่ค่ะค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อยังมีอยู่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ยังมียังมีค่ะ
แล้ว
ครับ
แล้วท่านผมก็เคยเจอท่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วมั้งครับยี่สิบปีที่แล้วมั้ง
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะครับท่านเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่าหรือ ผมว่าท่านไม่หรอกอายุท่านเยอะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ ท่านบอกว่าท่านเป็นสมาชิกมี มีอายุ สอง ปีนะ แล้วก็มีสมาชิกประชาธิปัตย์เนี่ยมาคุยกับท่าน คุณนิพิฏฐ์บอกขอให้มาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะเห็นว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์นะ ท่านบอกอย่างเงี้ยสั้นๆน่ะ
สนามเมื่อก่อนท่านอยู่สนามม้า
อืม
ครับ
น่ะ ใช่
นะครับไม่ไม่น่าจะเหมาะสมแล้วนะสนามม้าก็ย้ายไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะ แล้วท่านอื่นล่ะ นอกจากคนนี้
ท่านอื่นผมก็ยังไม่เห็นนะผมเห็นเห็นเฉพาะคุณอภิสิทธิ์นะครับที่มีความเหมาะสมนะครับ
ครับ
อ๋อ โอเค
อย่าง มาดามเดียเนี่ยผมก็คิดว่ามีมีคนพูดถึงท่านอยู่ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าผมไม่สนิทกับท่านนะ
ครับ ครับ
ท่านเข้ามาพักตอนผมเดินออกแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็
อืม
คุณกรณ์อันนี้ผมก็สนิทนะเคยเคยอยู่ด้วยกันมานานเหมือนกัน
ครับ
ครับแต่ว่าคุณกรณ์ท่านก็ ไปตั้งพรรค กล้าและตอนหลังก็ไปรวมกันเป็นอะไรชาติพัฒนากล้าอะไรพวกนี้นะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าคุณพิสิทธิ์ท่านอยู่กับอยู่กับพรรคมาตลอดไม่ได้ไปไหนครับ
ครับ ครับ เอคุณคุณนิพิฏฐ์ครับแล้วจากการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยตอนนี้พรรคมีแนวทางในการฟื้นฟูเรื่องของอุดมการณ์พรรคหรือว่าแนวทางของพรรคกลับมายังไงบ้างครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมาเทคะแนนให้กับประชาธิปัตย์อีกครับ
ผมเพิ่งออกจากบ้านท่านชวนนะคุยกันประมาณสักเกือบสามชั่วโมงนะ
ครับ
อื
ตอนตอนเที่ยงเนี่ย
ครับ
ม
ก็ก็ก็คุยกันมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นความศรัทธาของพรรคประชาธิปัตย์กลับมานะครับแต่ผมคิดว่าเอ่อถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันคนเก่าๆเข้ามาเอาคนใหม่ๆเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
นะครับผสมปนเปกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เกินวิสัยที่เราจะทำได้นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องเอ่อ
ค่ะ
เอ่อความเห็นมันต้องสอดคล้องต้องกันด้วยนะครับถ้าความเห็นมันไม่สอดคล้องต้องกัน ทำงานกันไม่ได้เนี่ยมันก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม เห็นคุณนิพิฏฐ์โพสต์ว่าน่าจะมีเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่จะลงสมัคร แล้วก็กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยทำให้พรรครุ่งเรืองเนี่ย เหมือนกับว่ามาเป็นที่ปรึกษา ทีนี้ เอ่อ แนวคิดจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ แล้วดิฉันถามเพิ่มนิดนึงแล้วกันว่าเราเนี่ยจะดึงคนรุ่นใหม่มาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ท่ามกลางกระแสแบบนี้ได้อย่างไร
ผมผมเชื่อมีคนรุ่นใหม่สนใจเยอะ
ครับ
มีเยอะครับเพียงแต่เราต้องเปิดโอกาสเขานะครับพวกเราซึ่งเป็นคนยุคก่อนถึงแม้เราเคยทำพรรคประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับสมัยผมห้าสิบสองคนจากภาคใต้เราได้ห้าสิบคนซึ่ง
ครับ
ซึ่งจะว่าเราขี้เหร่ก็ไม่ได้นะครั้งหนึ่งเราก็ทำได้นะครับเราก็เ
ครับ
ค่ะ
อาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปบอกเด็กๆว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเสาไฟฟ้าลงเขาก็เลือกอย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นจากอะไรเราเคยทำอย่างนี้มาแล้วทำได้มาแล้วบอกเด็กๆเขาและเด็กเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นคนที่ไม่มี ไม่มีความคิดก้าวร้าวหัวรุนแรงไปรื้อ
ครับ
อืม
ระบบทิ้งแล้วก็สร้างระบบใหม่อย่างนี้คนแก่แบบผมก็อยู่ยากนะครับ
ครับอืม
อ่าก็ก็ต้องหาคนที่มีความคิดก้าวหน้า
ครับ
แล้วค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตมาในระดับหนึ่งด้วยนะค
อืม
ครับ
ือเด็กๆที่ที่
ค่ะ
พูดเก่งนะครับก้าวร้าวแต่ไม่เคย ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยผมว่านำประเทศชาติยากเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับอันนี้
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผมผมค่อนข้างจะจะกังวลเรื่องคนรุ่นใหม่อยู่ว่ามันต้องมีความคิดที่ สมานคนรุ่นเก่าได้นะครับแล้วก็นำประเทศชาติไปได้โดยไม่มีความขัดแย้งอะไรทำนองนี้ครับครับครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้ว แล้วเรื่องของกระบวนการเลือกหัวหน้าพรรคนะครับ เห็นบอกว่าตอนนี้มีการคำนวณสูตรกันเต็มเลย บอกว่ากลุ่มอำนาจเดิมเนี่ยเขายังครองเสียงอยู่ การจะเปลี่ยนขั้วหรือเปลี่ยนหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ย มันจะยากหรือเปล่าครับในมุมของคุณนิพิฏฐ์อะครับ
คือคือถ้าถ้าผมนี่เป็นคนนอกไปแล้วนะครับแล้วผมบอกว่า
ครับ
ผมยังไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรคนะแต่ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าผมเข้าไปสมัครเดินไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมีคนนู้นคนนี้บอกเอ้ยแกต้องการมาตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้หรือเปล่าผมบอกไม่เลยไม่ต้องกังวลผมเลย
ครับ
ผมช่วยได้โดยไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคให้มีหัวหน้าพรรคเสร็จแล้วผมก็ไปไปสมัครก็ได้นะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าเอ่อ ผู้ที่บริหารอยู่ในขณะนี้ต้อง
ครับ
ต้องเปิดใจต้องเปิดใจเป็นกลาง
อืม
นะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามความประสงค์ของมวลชนนะครับพรรคการเมืองมันอยู่ได้ด้วยมวลชนนะครับถ้ามวลชนไม่เอาเราเนี่ย
ครับ
เวลากระแสมันมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าน่ากลัวขนาดไหนต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ถ้า ไม่มีกระแสเนี่ยคุณก็เหนื่อยอะครับนะครับ
ครับ
อืมครับ
อืม
อืม แต่ก็ต้องยอมรับอะนะคะว่าประชาธิปัตย์นี่ก็กระแสขาลงนะคะคุณนิพิฏฐ์ เอ่อ ทีเนี้ยเราจะคิดว่าหัวหน้าใหม่เนี่ย มันจะต้องมีคุณสมบัติยังไงมากอบกู้พรรคเนี่ยค่ะ
คือประชาธิปัตย์เป็นขาลงนะครับคือคือผมก็พยายามผมไม่ได้ท้าทายประชาชนอะไรนะเพียงแต่ว่าถ้าประชาชนเห็นว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยวางใจได้ซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
เลือกพรรคภูมิใจไทยไปเลยไม่ต้องนึกถึงประชาธิปัตย์ที่จะฟื้นใหม่เลย
อืม
นะครับถ้าคิดว่าพรรคเพื่อไทย พรรคสีส้ม เป็นความหวัง นะครับเป็นความหวังของประเทศเลือกไปเลยไม่ต้องนึกถึงประชาธิปัตย์เลยนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
อืม
ถ้าเราเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเราก็ยังเลในบางเรื่อง
ครับ
อย่างเช่นเออใช่พรรคภูมิใจไทยเราเราสังเกตอย่างนี้ไหมครับว่าพรรคภูมิใจไทยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย กระแสพรรคไม่มีเลย
ครับ
แต่แต่เวลาเลือกตั้งเนี่ยเขตในได้เขาเยอะมาก
อืม
มันมันมีปรัชนีในหัวใจประชาชนไหม
ครับ
อ่าถ้าเราเลือกคิดว่าเอออย่างนี้แหละพรรคนี้ก็ก็เลือกไปนะครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าสามพรรคนี้เรายังมีปรัชนียังมี question มี คำถามในหัวใจเนี่ย อ่าลองเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปดูซิ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ไม่ไม่มี question อะไรเลยสามพรรคใหญ่นี้สามก๊กนี้สามพรรคนี้ไปได้ก็ไม่ต้องฟื้นประชาธิปัตย์หรอกครับไม่ต้องฟื้นเลยเหนื่อยผมก็แก่แล้วผมก็ไม่อยากไปฟื้นฟื้นอะไรแล้วล่ะ
ครับ ครับ เอ๊ะ คุณนิพิฏฐ์ แล้วปัญหาของประชาธิปัตย์ที่เกิดขึ้นในเวลาเนี้ย คุณนิพิฏฐ์มันอาจจะเป็นคนนอกนะ พอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีหัวหน้าพรรคถึงประกาศลาออกไป
อันนี้ผมผมขออนุญาตไม่ไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นคนนอกนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เอ่อมันจะทำให้การแก้ปัญหามันมันยากขึ้น
อืม
นะ
อืม
นะ
ครับ
ครับ
แล้วเลขาธิการพรรคล่ะคะคุณนิพิฏฐ์ไม่ทราบพูดได้ไหมว่าตอนนี้มีกระแสเหมือนกันว่าอาจจะ อ่า ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทน
เลขาธิการพรรคคุณเดชอิศใช่ไหมฮะ
คุณเดชอิศ
ครับ
ก็ก็คือคือถ้า
ใช่
สส ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยใครก็แข่งก็ไม่ได้หรอกครับด้วยด้วยสัดส่วน
ครับ
voter ในขณะนี้นะครับถ้าสสบอกว่า คุณเดชอิศควรจะมาเป็นหัวหน้าพรรคขณะนี้ มันก็จบนะครับมันก็จบนะครับ
มันก็จบ
ไม่ต้องไปแข่ง
ไม่ต้องแข่ง
ไม่ต้องไปแข่งเลย
ครับครับ
ครับครับ
จบไม่ต้องแข่ง ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่หมายพรรคจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องแข่งหัวหน้าพรรคครับไม่
ไม่ต้องแข่ง
อ๋
ต้องแข่งหัวหน้า
ถ้าคุณเดชอิศ
อ
อ่า
เลือกนะ ครับทีนี้
ครับใช่
เออๆ
คุณนิพิฏฐ์เราทราบกันดีว่าภาคใต้ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นภาคที่เขา ทุกพรรคเนี่ยมาแย่งชิงเก้าอี้สสกัน เพราะว่าไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างเป็นทางการเนี่ยประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้า
อืม
ถ้าทิศทางยังไม่ชัดเจนแบบนี้มันโอกาสจะสู้กับพรรคที่จะมาเทียบเคียงพรรคอื่นๆได้ไหมฮะ
คือผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้มานานที่สุดในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อื
ครับ
รองรองหัวหน้าพรรคไม่ใช่หัวหน้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นานที่สุดในพรรคประชาธิปัตย์
ม
ครับ
เอาเป็นว่า ในขณะนี้นะครับสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ยังอยู่กับพรรคในในวันข้างหน้าในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ไม่เกินเจ็ดคน
เจ็ด คน
ไม่เกินเจ็ดคนนะที่ครับที่ที่ที่ปัจจุบันเนี่ยนะจากห้าสิบเท่าไหร่นะเดี๋ยวห้าสิบสองใช่ไหมห้าสิบเท่าไหร่เหลือเหลือประมาณเจ็ดคนที่จะลงต่อครับนอกนั้นก็ก็ก็ย้ายหมดแล้วแล้วใครย้ายไปแล้วไปคุยกับใครที่ไหนยังไงนี่
ครับ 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 ครับ
ผมอยู่ในพื้นที่ผมก็รู้หมดนะครับแต่ว่าอย่าไปพูดถึงท่านเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความยากความยากนะครับคือต้องฟื้นศรัทธาของ
ครับ
เอ่อคนทั้งประเทศโดยเฉพาะฟื้นศรัทธาของคนปากใต้กลับมาให้ได้และผมคิดว่า คนที่จะฟื้นศรัทธาและรู้จักคนปากใต้ได้ดีที่สุดในบรรดาชื่อ ที่เราเอ่ยนามมาไม่ว่าจะเป็นเสไอ้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณอภิสิทธิ์รู้จักมากที่สุด
ครับอืม
อืม อันนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธจริงๆเนาะ ชื่อของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยว่า เอ่อ ยังขายได้ ยังน่าจะกลับมากอบกู้พรรคได้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเรา คิด เราคิดว่าตอนนี้จะมีใครไปโน้มน้าวคุณอภิสิทธิ์ไหม หรือว่าคุณอภิสิทธิ์ที่เคยบอกว่าถ้าอุดมการณ์เหมือนเดิมเดี๋ยวจะกลับมาเอง เรา เราจะทำยังไงที่จะดึงคุณอภิสิทธิ์กลับมาคะ
ก็ ก็หลายคนนะครับหลายคนก็คุยกันอยู่ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องต้องคุยด้วยครับครับ
อื
อืม
ม
แสดง แสดงว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็มีการทาบทามคุณอภิสิทธิ์พยายามให้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคถูกไหมฮะ
เอาแน่นอนนะผมผมไม่ผม เรื่องไหนที่ผมรับได้ผมเลยนะว่าผู้ใหญ่ทุกคนก็ก็ก็พูดคุณอภิสิทธิ์อยู่ว่าต้องต้องเสียสละนะครับเข้ามาช่วยกอบกู้พรรคนะครับ
อืม
แต่ว่าเราจะฝ่าด่านสสไปได้หรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เป็นสสครับ
อืม
ครับ
สัดส่วนใช่ไหม สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมคุณนิพิฏฐ์
ใช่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 
อืม
อ๋อ มันมีทางจะเปลี่ยนไอ้ตัวสัดส่วนกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับตอนนี้มันเป็นเอ่อข้อบังคับพรรคนะครับครับ
เป็นโปรโตคอลของเขาเนาะอืม อืม
อืม
แล้วคุยกับคุณชวนนี่พอจะเปิดเผยได้บ้างไหมคะว่ามีการพูดถึงแผนการยังไงกันบ้าง เราจะต้องฟื้นฟูเริ่มนับหนึ่งอะไรอย่างไร
เออก็คุยกันว่าแกงส้มที่ได้มาจากหาดใหญ่วันนี้มันเผ็ดไปหน่อยเท่านั้นเองครับเรื่องอื่นไม่มีอะไรครับ
<chuckles>
แกงส้ม
แกงส้ม
<laughs> คุยเรื่องแกงส้ม
แกงเหลืองแกง
แกง
แกงเหลือง
เหลืองมันเผ็ดไปหน่อย
ครับ
ครับ
อ่าอ่า
อืม
อ่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหน หรือว่าอดีตสมาชิกฝีไม้ลายมือดีๆที่เคยออกไปแล้วเนี่ย เราคิดคือนอกเหนือจากคุณอภิสิทธิ์เนี่ย มีท่านอื่นๆที่เราหมายตาเอาไว้ไหมคะ ว่าจะเชิญชวนกลับมาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือว่าสมาชิกพรรคอะไรก็ตามที่จะมาช่วยกันฟื้นฟูอะ มีใครอีกไหม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าในภาคใต้แล้วกันนะภาคอื่นนี่ผมผมไม่ไม่ไม่บังอาจจะไปกล่าวถึงท่านนะนะ
ครับ
อืม
เอาเป็นว่าในในภาคใต้นี่ถ้าคุณอภิสิทธิ์ กลับมาเนี่ย ผมว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมเชิญมาได้หมดนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนมา
อืม
อ๋
ผู้ช่วยอาจจะเอา
ครับ
อ
ผมให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
นะครับรุ่นตั้งแต่นู้นเลยเนี่ยผมจะไปเชิญคุณหญิงสุภัตรามาสดิษฐ์มาด้วยไม่ได้ถ้า
อืม ๆ อ๋อค่ะ
อืม
ๆ โอ้ รอติดตามเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ คุณนิพิฏฐ์ถ้าจะให้ประเมินเรื่องภาพการเมืองจากนี้สักนิดหนึ่งไหนๆก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรื่องการเมืองตอนนี้ที่มันจะมีสามก๊กสามขั้วเนี่ย ภาพการเลือกตั้งในครั้งหน้าในมุมของคุณนิพิฏฐ์เนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันสูงขนาดไหนอย่างไรครับ แล้วก็ประชาธิปัตย์เนี่ยจะมาสอดแทรกได้แค่ไหนอย่างไรครับ
ก็ผมคิดว่าก็ สูงมากนะครับเมื่อเมื่อเมื่อตอนเที่ยงเราก็คุยกันหลายคนบอกว่า คือถ้ากกตยังไม่สามารถสกัดการซื้อเสียงได้นะครับที่ต้องยอมรับว่า
ครับ
ฝ่าฝ่ากระแสไปยากมากเลย นะครับแล้วก็ประชาชนด้วยถ้าประชาชนคิดว่า
อืม
เอ่อ หนึ่งพันสองพันมัน สามารถที่จะเลือกคนนั้นได้นะครับ เอ่อมันมันก็ยากครับแต่ประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องปล่อยมันประชาชนก็ก็ต้องเข้มแข็งด้วยวันสามพรรคเนี้ย นะครับมันเป็นพรรคที่มีกระแสอยู่สองพรรคนะคือเพื่อไทยกับประชาชน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เขาคงไม่ใช้เงินเยอะหรอกนะครับก็มีกระแสอยู่ในตัวมีแสงอยู่ในตัวแต่พรรคพรรคพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ อืมครับ
ผมคิดว่า อาจจะต้องใช้วิธีวิธีการอย่างอื่นนอกเหนือจากที่พรรคประชาชนเขาใช้
ครับ
นะครับครับอันนี้ครับแล้วแต่ประชาชนนะครับมันก็
อืม
พูดยากพูดยากเราก็หนักใจนะที่คุยกันตอนเที่ยงในเรื่องเรื่องเงินเนี่ยหนักใจมากครับครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม